บาปหนักหากตั้งใจโกงเงินทำบุญ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟัง หลอกเอาเงินทำบุญไปใช้ มาดูกันว่าจะโดนอะไรบ้าง คือตกนรกชัวร์แต่ตกไปแล้วจะโดนอะไรบ้าง 1. หัว คิดชั่ว โดนกาปากเหล็กจิกหัว จิกจนสลบ ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดงราดให้ตื่น ตื่นมาจิกใหม่จนสลบ หรือตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาโดนแบบเดิม 2. รับเงินบาป ก็ตัดมือ ตัดนิ้ว ตัดจนตาย ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดง ราดให้ตื่น แล้วก็ตัดมาใหม่ วนเวียนไปเรื่อยๆ จนครบชาติที่ทำกรรม 3. ลิ้น พูดจาหลอกให้เขามอบเงินทำบุญ โดนขีบลิ้นมาตัด ตัดเป็นท่อนๆจนตาย ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดงราดให้ตื่น แล้วก็ตัดจนตายวนไปจนครบเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรเอาเงินที่คนอื่นฝากทำบุญไปใช้ เพราะเงินเหล่านั้นเจ้าของเงินเขาสาธุมาแล้ว เท่ากับเขาได้บุญ แต่เงินอยู่กับเรา และเราเอาไปทำอย่างอื่น ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เจ้าของเงินเขาปรารถนาแล้ว แล้วก็เตรียมตัวตกนรกในข้อที่กล่าวข้างและทรัพย์ที่ได้มาโดยไม่ชอบ ถ้าเราแบ่งส่วนหนึ่งมาทำบุญจะได้บุญหรือไม่ ในเมื่อไปโกงเข้ามาไม่ว่าโกงเอามาทำบุญ หรือโกงเอามาใช้เอง ก็ผิดตั้งแต่ต้นเสียแล้ว คือ 1 ผิดศีล บาปเกิดตั้งแต่จะโกงเขาแล้ว พอลงมือโกง บาปเกิดเต็มที่เลย 2. ผิดกฎหมาย ถ้าเขาจับได้ก็ต้องติดคุกติดตาราง ผิดศีลมีนรกรออยู่ ส่วนผิดกฎหมายมีคุกตารางรออยู่ เพราะฉะนั้น แม้สามารถหลุดพ้นจากกรรมได้ แต่ว่าหนีไม่พ้นนรกหรอก 3. ก่อศัตรู คุณไปโกงไปเอาของเขามา ถึงเขาจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แต่ว่าที่เขาจะไม่ผูกใจเจ็บนั้นเป็นไม่มี คุณได้ก่อศัตรูขึ้นมาแล้ว แถมยังเป็นหลักประกันอีกว่า ตราบใดยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร คุณมีศัตรูคู่กัดแน่นอน ที่คุณบอกว่าได้แบ่งทรัพย์นั้นมาทำบุญด้วย ก็แสดงว่าการโกงครั้งนี้ส่วนหนึ่งเอามาเป็นของตัวเอง ซึ่งบาปเกิด 100% อีกส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญ เราลองมาดูกันว่าจะได้บุญมากน้อยแค่ไหน องค์ประกอบของการทำบุญให้ได้บุญอย่างเต็มที่นั้น มีอยู่4ประการด้วยกันคือ 1. วัตถุบริสุทธิ์ 2. เจตนาหรือว่าความตั้งใจบริสุทธิ์ 3. ผู้ให้บริสุทธิ์ 4. ผู้รับบริสุทธิ์ ถ้าครบถ้วน4ประการนี้ได้บุญเต็มที่เลย ส่วนกรณีที่รับทรัพย์มาโดยไม่ชอบ แล้วแบ่งส่วนหนึ่งมาทำบุญ เรามาดูว่าในองค์ประกอบของบุญทั้ง4อย่างที่ว่ามานี้ มีอะไรไม่บริสุทธิ์ หรืออะไรบกพร่อง ประการที่1วัตถุทาน คือทรัพย์ที่คุณจะเอาไปทำบุญครั้งนี้ ก็ไปโกงเขามา แล้วจะบริสุทธิ์ได้อย่างไร วัตถุไม่บริสุทธิ์ เพราะมีเชื้อบาปอยู่ในเต็มนั้นเลย ประการที่2เจตนา เจตนาโกงเขามาบาปเกิดเต็มที่ ส่วนที่แบ่งเอาไปทำบุญเจตนาก็บริสุทธิ์แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นในกรณีนี้บาปเกิด100แต่บุญเกิดแค่50เท่านั้น แล้วมันคุ้มกันไหม ประการที่3ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์แน่นอน เพราะว่าผิดทั้งศีลผิดทั้งกฎหมาย ศีลขาดก็เหมือนอย่างกับคนที่ตกลงไปในบ่อโคลน เนื้อตัวสกปรกเสียแล้ว แม้จะหิ้วขึ้นมาเขียนคิ้วทาปากอย่างไรก็ไม่สวยหรอก ประการที่4ผู้รับ คือพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ว่าคุณจะเอาของที่โกงเขามาหรือว่าเอาของบริสุทธิ์มาถวาย ท่านไม่รู้ว่าคุณได้ไม่อย่างไร ท่านจึงบริสุทธิ์ ในส่วนที่4ส่วนคุณย่ำแย่ไปแล้ว อย่างน้อยก็2ส่วนครึ่ง ซึ่งความจริงยากจะพูดว่าย่ำแย่ไปแล้วตั้งแต่3ส่วน เพราะฉะนั้นได้บุญน้อยแต่ได้บาปมากไม่คุ้มกันเลย ระหว่างนั้นถ้าถูกเขาจับได้ก็ต้องไปติดคุกติดตารางเสียอีก คุณจะยิ่ง ซึ่งว่านั่นหนักหนาขนาดไหน นี่คือการมองเฉพาะในชาติปัจจุบัน หรือว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดเหลือเกิน สามารถหลบเงื้อมือของกฎหมายไปได้ แม้คุณจะหนีกฎหมายได้ แต่คุณหนีกฎของวัฏฏะสงสาร คือกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอก และนรกกำลังรอคุณอยู่ แล้วบาปที่เกิดจากการกระทำโง่ๆของคุณ จะห่อหุ้มใจ จะติดอยู่ในใจของคุณ ทำให้คุณมีวินิจฉัยเสีย คือต่อแต่นี้ไป ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร ก็จะตัดสินใจอย่างผิดผิดพลาดพลาด เพราะว่าใน4ส่วนผิดไปแล้วตั้ง2ส่วน ครึ่งถึง3ส่วน ถ้าขับรถยนต์ก็ประกอบประเภทชอบขับตามไหลทางขับไปเดี๋ยวก็ตกถนน เมื่อมีวินิจฉัยเสียติดอยู่ในใจตั้งแต่ตอนนี้ภพชาติต่อไป วินิจฉัยยิ่งเสียหนักเข้าไปอีกและภพชาติต่อไปทันทีที่เกิดมาคุณจะมีศัตรูที่ได้ก่อเอาไว้ตั้งแต่ชาตินี้ตามไปด้วย เจอกันเมื่อไรก็ได้คู่กัดเมื่อนั้นซึ่งเขาจะตามกัดคุณตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป เพราะคุณโกงเขาเอาไว้อย่าหวังว่าจะมีสุขเลย ยังไม่พอ บุญที่พอจะได้ จากการแบ่งทรัพย์ที่โกงมาไปทำบุญ บุญอาจจะส่งให้คุณมีฐานะร่ำรวยหรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองในภพเบื้องหน้า แต่ว่าทรัพย์เหล่านี้ อยู่กับคุณไม่นานหรอก เดี๋ยวก็จะถูกคนอื่นมาโกงไปบ้าง คุณโกงเขาไว้อย่างไร คุณก็จะถูกเขาโกงไปอย่างนั้น ตามกรรมที่คุณก่อไว้ แต่ถึงตอนนั้นคุณก็ลืมว่าเคยโกงเขามาก่อน คุณก็เลยโกรธแค้นทีเดียว เหนื่อยแน่เจ้าหมอนี้มากองฉันได้ ซึ่งคนที่โกงนั้นอาจจะเป็นคนคนเดียวกับคุณเคยโกงเขาหรือว่าอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงใช้กรรมเก่าของคุณ แต่ว่าเป็นช่วงก่อเวรก่อกรรมใหม่ กับเจ้าหมอนั่น เป็นอันว่าคุณได้ศัตรูใหม่เพิ่มขึ้นอีก ศัตรูเก่าที่คุณไปโกงเขามาก็หนักพอแรงอยู่แล้วยังต้องมาคอยตามล้างตามผลาญศัตรูใหม่ที่โกงเงินคุณอีก สรุปแล้วไม่มีอะไรคุ้มสักนิดเลย เพราะฉะนั้นอยากจะทำบุญทำทานอะไรก็คุ้ม ก้มหน้าก้มตาใช้เรี่ยวแรงของเราไปหาทรัพย์เพื่อให้ทรัพย์นั้นบริสุทธิ์ใสเหมือนอย่างกับหยาดน้ำฝนใสเหมือนกับหยาดน้ำค้างกลางหาว ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ก็เป็นทรัพย์ของเราที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ทำแล้วได้บุญเต็มอิ่มเต็มที่ทีเดียว ไปโกงเขาแม้ได้ทรัพย์มามากมายทำแล้วได้บุญไม่เต็มอิ่มแต่บาปเกิดเต็มที่แถมยังเพาะศัตรูเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปทำกันนะ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ